เรื่องลิ้น พี่น้องของข้าพเจ้าอย่าเป็นอาจารย์กันมากนักเลย เพราะท่านทั้งหลายก็รู้ว่าเราที่เป็นคนสอนนั้นจะต้องถูกพิพากษาที่เข้มงวดยิ่งขึ้น เพราะว่าเราทำผิดพลาดมากมายกันทุกคน ถ้าใครไม่เคยทำผิดทางคำพูด คนนั้นก็เป็นคนดีพร้อม และสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย ถ้าเราเอาบังเหียนใส่ปากม้า เพื่อให้พวกมันเชื่อฟัง เราก็สามารถบังคับมันได้ทั้งตัว หรือดูเรือซิ แม้ว่ามันจะใหญ่และถูกพัดให้แล่นไป ด้วยลมแรง เรือเหล่านั้นก็ยังถูกบังคับด้วยหางเสือเล็กๆ ไปในทิศทางที่นายท้ายต้องการจะให้ไป ลิ้นก็เช่นเดียวกัน เป็นอวัยวะเล็กๆ แต่คุยอวดในเรื่องใหญ่โต คิดดูซิ ไฟเพียงนิดเดียว แต่สามารถทำให้ป่าใหญ่ลุกไหม้ได้ และลิ้นนั้นเป็นไฟ ลิ้นเป็นโลกชั่วร้ายที่ตั้งอยู่ท่ามกลางอวัยวะต่างๆของเรา มันทำให้ทั้งกายเป็นมลทิน และเผาผลาญวงจรของชีวิต และตัวมันเองก็ถูกเผาผลาญโดยไฟนรก เพราะว่าสัตว์ทุกชนิด ทั้งนก ทั้งสัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ในทะเลนั้นทำให้เชื่องได้ และมนุษย์ทำให้พวกมันเชื่องมาแล้ว แต่ลิ้นนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำให้เชื่องได้ ลิ้นเป็นสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ไม่สุข และเต็มไปด้วยพิษร้ายถึงตาย เราสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระบิดาด้วยลิ้นนั้น และเราก็แช่งด่ามนุษย์ ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์ด้วยลิ้นนั้น คำสรรเสริญและคำแช่งด่าออกมาจากปากเดียวกัน พี่น้องของข้าพเจ้า อย่าให้เป็นอย่างนั้น บ่อน้ำพุจะมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มพุ่งออกมาจากช่องเดียวกันได้หรือ พี่น้องของข้าพเจ้า ต้นมะเดื่อจะออกผลเป็นมะกอกได้หรือ และเถาองุ่นจะออกผลเป็นมะเดื่อได้หรือ บ่อน้ำพุเค็มย่อมทำให้เกิดน้ำจืดไม่ได้
พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ยากอบบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสิบสองนะครับข้อหนึ่งนะครับพี่น้องของข้าพเจ้าอย่าเป็นอาจารย์กันมากนักเลย เพราะท่านทั้งหลายก็รู้ว่าเราที่เป็นคนสอนนั้นจะต้องถูกพิพากษาที่เข้มงวดยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่า เป็นอย่าเป็นอาจารย์กันมากนะครับ เพราะว่า อาจารย์ก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลของคำพูดเยอะมากนะครับ ก็อาจารย์ก็เป็นคนที่สอนว่า สิ่งที่ถูกต้องคืออะไรสิ่งที่ผิดอะไร แต่อาจารย์ก็เป็นมนุษย์ ดังนั้นก็แม้ว่า เป็นพูดสิ่งที่ถูกต้อง แต่ อาจจะไม่สามารถทำตามสิ่งที่พูดไว้ก็ได้ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะถูกกล่าวโทษจากคนอื่นได้ แล้ว แล้วก็อาจารย์ก็มีความรับผิดชอบเยอะกว่าคนอื่น แล้วก็มีการเรียนรู้เยอะกว่าคนอื่น ดังนั้น ก็ ก็มีความรับผิดชอบเยอะกว่าคนอื่นใช่ไหมดังนั้นก็ เป็นทุกพิพากษาก็ อย่างเข้มงวดนะครับ ข้อที่สองนะครับเพราะว่าเราทำผิดพลาดมากมายกันทุกคนถ้าใครไม่เคยทำผิดทางคำพูดคนนั้นก็เป็นคนที่พร้อมและสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย ในโลกนี้ไม่มีใครทำผิดพลาด แล้วก็เราทำผิดทางคำพูดเยอะมากที่สุดในการทำผิดพลาดของตัวเอง วันนี้ก็ข้อที่สองก็บอกว่า คนที่ไม่มี ไม่มีทำผิดพลาดทางพูดนั้นเป็นก็คนที่พร้อม ถ้าอย่างนั้นในโลกนี้ก็เป็นมีคนที่พร้อม มีไหมไม่มีนะครับ ทั้งนั้นก็ในโลกนี้ไม่มีใครคนที่พร้อมนะครับ ถ้าอย่างนั้น แม้แต่เป็นอาจารย์นะครับก็สามารถนะครับเป็นทำผิดพลาดได้ ข้อที่หนึ่งพูดว่าเป็น อาจารย์ เป็นตำแหน่ง บทบาทของอาจารย์ก็เข้มงวด แล้วก็ข้อที่สองก็บอกว่าอาจารย์ก็ทำผิดพลาดก็ได้ ถ้าอย่างนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็บอกว่า เป็นผู้ที่เป็นทำบทบาทเป็นอาจารย์แต่ต้องการที่ทอดทิ้งบทบาทของตัวเองไหม ไม่ควรเป็นไปได้นะครับ เป็นผู้ที่ เป็นอาจารย์ ก็อาจจะทำผิดพลาดก็ได้ แต่ ต้องการดำเนินชีวิต เป็น เป็นผู้ที่เรียน เป็นนักนักเรียนนะครับ ถ้าอาจารย์ทอดทิ้ง เป็นบทบาทของตัวเอง มีใครสอนพระคัมภีร์ และมีใครสามารถเรียนพระคัมภีร์ได้ ดังนั้นไม่ไม่สามารถทอดทิ้งบทบาทของตัวเองได้ แต่ว่า ถ้าเป็นอาจารย์ต้องการรู้ว่าตัวเองบกพร่องมากน้อยขนาดไหนแล้วแล้วก็ต้องการดำเนินชีวิตด้วยท่าที ที่จะเรียนรู้เหมือนกับนักเรียนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็ จะเรื่องพูดเรื่องอิทธิพลของคำพูดนะครับข้อที่สามนะครับถ้าเราเอาบังเหียนใส่ปากม้าเพื่อให้พวกมันเชื่อฟัง เราก็สามารถบังคับมันได้ทั้งตัว ครับ ข้อที่สามถึงข้อที่ห้านะครับเสมือนคำพูดนะครับด้วยสามอย่างนะครับก็ ข้อที่สามก็เป็นด้วยบังเหียนนะครับ แสดงว่า สามารถบังคับ บังคับหมานะครับได้ทั้งตัวด้วยการใช้บังเหียนนะครับ แล้วก็ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ก็ เป็นคำพูดก็เหมือนกับ หางเสือเล็กนะครับ แม้ว่าเป็นเรือใหญ่ ให้เล่นไปด้วยหางเสือเล็กนะครับ วิธีการดำเนินชีวิต ของเรา จะต่างกันไปแล้วแต่ว่า เราพูดอะไรนะครับ คำพูดก็เล็กๆ แต่สามารถ ก็เปลี่ยนทั้งชีวิตเราได้ แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็เสมือนคำพูดด้วยไฟนะครับ ข้อที่ห้าบอกว่า ลิ้นก็เช่นเดียวกันเป็นอวัยวะเล็กๆแต่คุย อวดในเรื่องใหญ่โตนะครับ ก็ เป็น คำพูดก็เหมือนไฟนะครับ แต่ ไฟก็เป็นยังไงครับเป็นไฟก็เพียงนิดเดียวแต่สามารถทำให้ป่าใหญ่ลุกไหม้ได้นะครับ เป็น เป็นคำพูดเป็นยังไงครับเป็นเหมือนกับเป็นนิดเดียว เราสามารถพูดออกมาตามใจตัวเองได้ นะครับ ดูเหมือนนะเป็นเล็กน้อยแต่ว่าสามารถทำให้ป่าใหญ่ลุกไหม้เป็นป่าใหญ่ลุกไหม้ก็เป็นอย่างครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ดังนั้น ก็คำพูดก็ดูเหมือนนะเล็กน้อย แต่นะครับมีอิทธิพลใหญ่มากนะครับ ดังนั้นเมื่อเรา ควบคุมบังคับ คำพูดของเรา จึงจะสามารถ เป็นควบคุมบังคับชีวิตเราได้นะครับ แล้วก็ข้อที่หกนะครับ ลิ้นนั้นก็เป็นไฟลิ้นเป็นโรคชั่วร้ายที่ ตั้งอยู่ท่ามกลางอวัยวะต่างๆของเรามันทำให้ทั้งกายเป็นมลทินและเผาผลาญวงจรของชีวิตและตัวมันเองก็ถูกเผาผลาญโดยไฟนรกนะครับ เป็นลิ้นก็เป็นไฟ เป็นโรคชั่วร้าย เป็นลิ้นก็เป็นไฟ แต่ไม่ใช่ไฟแห่งความชอบธรรมแต่ ไฟ ชั่วร้ายนะครับ ดังนั้นลิ้นนี้ก็ทำให้ กลายเป็นมลทิน แล้วก็เผาผลาญก็วงจรของชีวิตนะครับ ในที่นี้วงจรของชีวิตก็ไม่ถึงว่า เป็นเผาผลาญก็วงจรชีวิตก็ไม่ถึงว่าเป็นลิ้นก็ทำลายชีวิตของ คนหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ลิ้นก็เป็นตามการประพฤติก็ที่ชั่วร้าย แต่มีเรื่องใหญ่กว่านี้ข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดนะครับก็ การเชื่องลิ้น ยากมากนะครับ ก็สัตว์ทุกชนิดก็มันก็ทำให้เชื่องได้ แต่ว่า ทำให้เชื่องลิ้นนะครับก็ ยากมากนะครับ แม้ว่า เราตั้งใจที่จะพูดคำพูดดีๆ แล้วก็ตั้งใจที่จะระวังคำพูด แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ แล้วก็ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะครับเราสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระบิดาด้วยลิ้นนั้นและเราก็แช่งด่า มนุษย์ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์ด้วยลิ้นนั้น คำสรรเสริญและคำแช่งด่าออกมาจากปากเดียวกันพี่น้องของข้าพเจ้าอย่าให้เป็นอย่างนั้น เราพูดเรื่องสองอย่างที่ตรงกันข้ามกันจากปากเดียวกันนั้นนะครับ เราด้วยปากของเรานะครับก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แล้วต่อไป ครับก็เป็นพูดการสาปแช่งกับคนอื่น ถ้าอย่างนั้นพูดสาปแช่งกับคนอื่นได้ไหม อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นในนะครับก็สมัยที่ถูกเขียนยากอบนะครับ ก็มีเหตุการณ์ ที่ว่าเป็นร้องเพลงสรรเสริญและก็อธิษฐานด้วยปาก แล้ว ต่อไปครับก็นินทาคนอื่นด้วยปากนั้นก็ได้ ก็ บอกว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ข้อที่สิบเอ็ดนะครับสิบสองนะครับก็เป็นยกตัวอย่างสองอย่างนะครับเรื่อง ด้วยกันนะครับบอกว่า บ่อน้ำพุมีน้ำ ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มพุ่งออกมาจากช่องเดียวกันได้เหรอ พี่น้องของข้าพเจ้าต้นมะเดื่อจะออกผลเม ผลเป็นมะกอกได้เหรอและเถาองุ่นจะออกผลเป็นมะเดื่อได้หรือ บ่อน้ำพุเค็มย่อมทำให้เกิดน้ำจืดไม่ได้นะครับ ดังนั้น เป็นถ้าเป็นคนที่มีความเชื่อที่แท้จริงนั้นนะครับไม่ควรพูดสิ่งชั่วร้ายกับคนอื่นนะครับ เนื้อหาพระคัมภีร์วันนี้ ก็ถามกับเราว่า ความเชื่อ ที่มีการประพฤติคืออะไร เรา ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยปากของเรา และเราอวยพรกับพี่น้องของเราด้วยปากของเรา นี่เป็น ความเชื่อที่มีการประพฤติ ถ้าอย่างนั้นมีสิ่งที่สำคัญมากคือว่า ถ้าอย่างนั้นก็เราต้องเปลี่ยน ความพูดของเราอย่างไรนะครับ ข้อที่เก้าครับก็เราอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเราสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าและพระบิดาด้วยลิ้นนั้นและเราก็แช่งด่ามนุษย์พระ ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์บอกว่าผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์ เราต้องการจดจำดีๆว่าเราทุกคนเป็นคนที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า การที่ถูกสร้างมาประทำตามพระฉายาของพระเจ้านั้นหมายถึงว่าในคนนั้นก็มีพระลักษณะของพระเจ้าที่เหลืออยู่ มนุษย์ทุกคนก็มีจิตใจที่จะ ปรารถนาที่จะรู้จักพระเจ้า โดยเฉพาะคนที่ได้รับความรอดนั้น มีจิตใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าและมีจิตใจที่จะรักพระเจ้าด้วย ดังนั้นคนที่มีความเชื่อนั้นนะครับต้องการให้เกียรติคนอื่นนะครับ แม้ว่า ตัวเอง มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าดี แต่ ไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ได้ใส่ใจคนอื่น แล้วก็ไม่ได้เคารพเขานั้นก็ความเชื่อของเขาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเรา ใส่ร้าย แล้วนินทาคนอื่นถ้าอย่างนั้นก็ความเชื่อของเราก็เป็นไม่มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ถ้าอย่างนั้นขอให้ทุกท่านนะครับก็บังคับลิ้นตัวเองแล้วเพื่อที่จะให้ความเชื่อของตัวเองก็มีความมีความ เข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระคุณที่ทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ขอให้ เราก็ที่ อันพระเจ้าของพระเจ้านี้ก็เป็นบังคับลิ้นของเรานะครับแล้วสามารถที่จะให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งมากขึ้นได้ด้วยอธิษฐานในนามพระอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน